สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ฟังอยู่ทางบ้านนะครับ ขอบคุณที่มาให้กำลังใจกัน ผมหวังว่าทุกคนจะได้รับความสุข ได้รับความสนุกสนาน ได้รับกำลังใจนะครับ จากค่ำคืนเมื่อวาน แล้วก็ค่ำคืนนี้ที่พวกเราคณะก้าวหน้าตั้งใจจัดงานนี้ขึ้นนะครับ ต้องบอกก่อนว่างานนี้เครดิตมาจากคุณอาจารย์ปิยบุตรนะครับ แล้วก็คุณช่อพนิกานะครับ ซึ่งทั้งสองท่านเนี่ย คิดค้นงานนี้ขึ้นมาด้วยจิตใจที่อยากจะช่วยศิลปินนะครับที่ตกงานจากการปิดเมืองนะครับ ซึ่งสืบเนื่องจากการแพร่ระบาดของสถานการณ์โควิดปัจจุบัน ทุกท่านครับ ผม <coughs> เล่าให้ฟังนะครับ จริงๆตอนปิดเมืองช่วงแรกเนี่ย ผมก็ไม่รู้หรอกว่าคนที่มีอาชีพศิลปินเนี่ยเดือดร้อน ที่แรกผมไม่รู้นะครับพี่แซม แต่มีครั้งหนึ่งผมเดินทางไปที่ระยอง เข้าใจว่าน่าจะเป็นช่วงไตรมาสที่2นะครับของปีที่แล้ว แล้วสิ่งที่ผมไปพบก็คือผมพบผู้หญิงคนหนึ่ง นะผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยเขาเพิ่งคลอดลูกนะครับ ก่อน เกิดการแพร่ระบาดของโควิดเนี่ยเขาท้องอยู่นะครับ แล้วเขาก็เป็นศิลปินที่เล่นตามผับตามบาร์กลางคืนทั่วไปเป็นนักร้องผู้หญิงนะครับ แล้วพอเกิดโควิดขึ้นมาเนี่ยเขาร้องเพลงไม่ได้ แล้วเขาก็คลอดลูก แล้วพอลูกเขาคลอดออกมา เขาตกงานพอดี นักร้องเนี่ยไม่มีสลิปเงินเดือนนะครับ ไปเล่นที่ผับที่บาร์ไหนก็รับกันเป็นเงินสด ไม่มีประกันสังคม ไม่มีความมั่นคงในชีวิตนะครับ ผมไปเจอ ผู้หญิงคนนี้เมื่อประมาณปีที่แล้วนะครับ แล้วก็ทำให้ผมเริ่มตระหนักว่าคนที่มีอาชีพศิลปินเดือดร้อนจริงๆ และนั่นก็คือวัตถุประสงค์ครับ เราคิดว่า ผู้คนต้องการกำลังใจ ศิลปินก็อยากให้กำลังใจจากกับผู้คนอยากให้เสียงร้อง อยากให้เสียงดนตรีของพวกเขาชโลมจิตใจของผู้คนในภาวะที่ยากลำบากอย่างนี้ ดังนั้นพวกเราจึงเป็นแพลตฟอร์มครับ พวกเราจึงเป็นสถานที่ที่ทำให้นักดนตรีได้มาพบกับผู้ฟัง ที่ทำให้ประชาชนที่ต้องการเสียงดนตรีเพื่อมาประโลมปลอบใจกับนักดนตรีนะครับที่กำลังตกงานได้มาพบเจอกัน นั่นก็คือวัตถุประสงค์ของวันนี้นะครับ 24 วงดนตรีที่ขึ้นมาเล่นให้พวกเราในวันนี้นะครับ คือกลุ่มคนที่ได้รับผลกระทบจากการปิดบ้านปิดเมืองจากวิกฤตโควิดนะครับ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านเลย ที่คนละไม้คนละมือคนละ 20 บาท คนละ 50 บาท คนละ 100 บาทนะครับ โอนเงินให้กับพวกเขา อย่าเรียกมันว่าการบริจาค เรียกมันว่าการยืนอยู่ในสังคมร่วมกันฉันเพื่อนมนุษย์นะครับใครที่พอมีทรัพยากรอยู่บ้าง สามารถจุนเจือ เพื่อนร่วมมนุษย์ได้ก็ขอให้ช่วยกัน อย่างในกรณีนี้ครับ อย่างในกรณีของพี่แซมเนี่ยนะครับเราก็คุยกันก่อนขึ้นว่า เพื่อนสสอดีตสสของพรรคอนาคตใหม่นะครับก็อยากจะเข้าไปช่วยแคมป์คนงานที่ถูกล็อกดาวน์นะครับคนงานที่อยู่ในแคมป์นี่ออกไปไหนไม่ได้หลายคนก็คงจะเห็นแล้วนะครับมีแรงงานหลายคนจริงๆนะครับที่ออกไปไหนไม่ได้ แล้วก็อยู่ในแคมป์คนงานที่พักเป็นเพิงสังกะสีเมื่อฝนตกฝนรั่วก็นอนไม่ได้คนเหล่านี้คือคนที่ ไม่ได้เป็นคนผิด ไม่ได้เป็นนักโทษ แต่ถูกปฏิบัติเยี่ยงนักโทษ ค่ายคนงานกลายเป็นเหมือน ค่ายกักกัน ทุกท่านครับแล้วสสของ พรรคก้าวไกลนะครับซึ่งเป็นอดีตเพื่อนร่วมงานของผมเนี่ยก็อยากที่จะหยิบยื่นความช่วยเหลือให้ดังนั้นทุกท่านที่โอนเงินเข้ามาในช่วงนี้เนี่ยเงินที่ท่านโอนเข้ามาก็จะเอาไปช่วยเหลือ คนงานที่ถูกกักตัวอยู่ในแคมป์คนงานก่อสร้างนะครับซึ่งต้องบอกว่าไม่ว่าพวกเขาจะสัญชาติอะไรไม่ว่าพวกเขาจะมาจากที่ไหนไม่ว่าบ้านพวกเขาถิ่นกำเนิดของพวกเขาจะอยู่ที่ไหนพวกเขา เป็นคนเหมือนกับเราพวกเขาเลือดสีแดงเหมือนกับเราพวกเขามีพ่อมีแม่มีคนที่รักมีลูกมีหลานเหมือนกับเรานะครับแล้วเขาได้รับความลำบากนะดังนั้นสิ่งที่พวกเราพอทำได้นะครับ ก็คือสิ่งนี้ที่พวกเราจัดงานขึ้นมานะครับ ทุกท่านครับ นี่คือช่วงสุดท้ายของงาน2วันนี้นะครับก็อยากจะใช้โอกาสนี้ขอบคุณครับผมอยากจะขอบคุณก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณค่ายเพลง2เพลงนะครับค่ายเพลงแรกค่ายเพลง Small Room นะครับที่อนุญาตให้เราใช้ เพลงของค่าย Small Room นะครับให้กับศิลปินเล่นฟรีนะครับผมขอขอบคุณค่ายเพลงแกรมมี่นะครับที่ให้พวกเราใช้เพลงของค่ายแกรมมี่มาเล่นใน2คืนนี้ผมขอขอบคุณสมาพันธ์นะครับสมาพันธ์นักดนตรีนะครับที่ช่วยประสานนะครับศิลปินให้กับพวกเราขอขอบคุณ Manycut Art Space นะครับที่ ส่ง curator นะครับคุณไลลาเข้ามาช่วยเป็นพิธีกรในงานแล้วก็ช่วยโปรโมทงานของศิลปินฝ่ายประชาธิปไตยหลายๆท่านเลยนะครับผมขอขอบคุณนะครับ ผมขอขอบคุณ Why Not Studio นะครับฉากหลังที่ทุกท่านเห็นอยู่นะครับได้รับการจัดตกแต่งและออกแบบจาก Why Not Studio นะครับโดยราคาที่ ราคามิตรภาพมากๆนะครับต้องขอบคุณทุกคนคนละไม้คนละมือขอบคุณทีม production นะครับที่ทำงานอยู่ข้างหลังที่ทุกท่านอาจจะไม่เห็นหน้าคนละไม้คนละมือพวกเราเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้งานนี้มันสำเร็จขึ้นมาได้นะครับแล้วก็เป็นงานที่พวกเราภูมิใจมากพวกเราภูมิใจเพราะอย่างน้อยพวกเราในฐานะที่ไม่ได้มีอำนาจนะครับไม่ได้มีงบประมาณมากมายแต่เรา เป็นส่วนหนึ่งยืนอยู่กับทุกคนในภาวะที่ทุกคนยากลำบากอย่างนี้ได้แล้วผมคิดว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องสำคัญมากคือความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของคนในสังคมนะวันนี้นะครับก็หวังว่าสิ่งที่พวกเราทำ2วันนี้อาจจะไม่ได้ยิ่งใหญ่อะไรมากนะครับ สามารถทำให้ทุกท่านมีความสุขได้รับความบันเทิงนะครับสุดท้ายนี้นะครับผมก็ต้องขอจบ งานวันนี้ ด้วยเสียงเพลงนะครับซึ่งเพลงลำดับต่อไปนี้นะครับก็เป็นเพลงชื่อเพลงทุ่งฝันวันใหม่นะครับครั้งหนึ่งสมัยพรรคอนาคตใหม่ยังไม่ถูกยุบนะครับเพลงนี้เป็นเพลงประจำพรรคอนาคตใหม่เราจะร้องเราจะเล่นเพลงนี้ด้วยกันทุกครั้งเมื่อเกิดงานรื่นเริงกันในพรรคอนาคตใหม่นะครับก็เพลงนี้แต่งโดยศิลปินซึ่งเป็น เพื่อนสมัยเรียนมหาวิทยาลัยของผมนะครับแล้วก็แต่งเพลงนี้ให้กับพรรคอนาคตใหม่โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายนะครับก็อยากให้ทุกท่านลองฟังกันเพลงทุ่งฝันวันใหม่ครับ เกี่ยวแขนที่แค้นคับทับถมใจ กุมมือเติมไฟให้ความหวัง ล้มลุกคลุกคลานเมื่อคนพาลคอยเบียดบัง กว่าจะถึงทุ่งฝันอันไกลห่าง ปลูกรักแร่ฝังทำรงมัน จะ พันเธอฉันหมาย วาดแผ่นดินให้งดงามดอกไม้บานกลางทุ่งใหญ่ ต้นประชาธิปไตยได้เติบโต ช่วยกันดูแลดอกผลพ้นโพยภัย จากเหลือบไร ที่เกาะกินแผ่นดินนี้ ให้ผู้คนได้ชื่นชม กลางสายลมแห่งเสรี ทุ่งหญ้าฟ้านี้คนเทียมเท่า ด้านขวามือของผมครับคุณหนานหนึ่ง ศิลปินข้างถนน ด้านซ้ายมือของผมคุณแซมสนธยาครับ ปลุกรักและฝันทำรงมัน หยัดยืนฝ่าฟันเธอฉันหมาย วาดแผ่นดินให้งดงามดอกไม้บานกลางทุ่งใหญ่ ต้นประชาธิปไตยได้เติบโต ช่วยกันดูแลดอกผลพ้นโพยภัย จากเหลือบไร ที่เกาะกินแผ่นดินนี้ ให้ผู้คนได้ชื่นชม กลางสายลมแห่งเสรี ทุ่งหญ้าฟ้านี้คนเทียมเท่า ช่วยกันดูแลดอกผลพ้นโพยภัย จากเหลือบไรที่เกาะกินแผ่นดินนี้ ให้ผู้คนได้ชื่นชมกลางสายลมแห่งเสรี ทุ่งหญ้าฟ้านี้คนเทียมเท่า ให้ผู้คนได้ชื่นชม กลางสายลมแห่งเสรี ทุ่งหญ้าฟ้านี้คนเทียมเท่า ขอบคุณจากใจจากพวกเราคณะก้าวหน้าทุกคนครับขอบคุณครับ ขอบคุณมากพี่แซม
ครับ โอเคนะฮะ โอเคนะครับพอนะ